จะมีเสือโคร่งอยู่ตัวหนึ่ง ที่จำเป็นต้องย้ายออกมาจากหมู่บ้านของตัวเอง ด้วยเหตุผลบางประการ ผมไม่คิดว่า ผมจะเจอเพื่อน ผมชื่อแชลอิจิครับ อายุสิบเก้าปีครับ อืม ผมอยู่ห้องเกือบท้ายๆนะครับ ห้อง เอส เอส จี นะครับ อืม ที่มานี่เพราะมีจดหมายนะครับ อืม เอ่อ ผมไม่อยากพูดถึงจดหมายเท่าไหร่นะ กุหลาบของฉัน สุดท้ายแล้วเขาได้อยู่คนเดียว หรือเปล่า